เอยโยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ผม freser กับเกม Free Fire กันอีกเช่นเคยนะฮะแต่ในคลิปนี้เราก็จะมาแกล้งคนกันเหมือนเดิม หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานเกือบจะ2ปีครับผมกับคลิปแนวแกล้งคน ซึ่งใครที่จำได้เมื่อ2ปีที่แล้วผมเคยลงคลิปแกล้งคนมาแลกของที่ตู้อันนั้นเป็นยอดวิว1ล้านวิวครั้งแรกในชีวิตของผมที่ลงไปใน TikTok นะส่วนใน YouTube เนี่ยผมยอดวิวประมาณ 15,000 กว่า โดยคลิปนี้นะครับเราก็ย้ายสถานที่มาที่โรงงาน ซึ่งแผนการที่เราจะแกล้งคนนะครับก็เหมือนกับคลิปที่เรานั้นไปแกล้งคนที่มาแลกของที่ตู้เลยนั่นก็คือการใช้ ice wall นะครับผมแกล้งคนที่มาฟาร์มของบริเวณนี้นั่นเอง จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ skill ของซานติโน่นะครับปล่อยหุ่นลงไปให้เขาตกใจนะครับแล้วมาดู reaction ของคนที่โดนแกล้งว่าเขาจะรู้สึกยังไงนะครับผม <laughs> เขาจะรู้สึกว่าแม่งโดนผีหลอกหรือเปล่าวะเนี่ยเอาเป็นว่าคลิปนี้จะสนุกจะฮาจะเกรียนขนาดไหนงั้นเราจะไปรับชมพร้อมๆกันเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยและกันนะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมกันแล้วงั้นเราไปลุยพร้อมๆกันเลย Let's go เฮ้ยมาว่ะทุกคน <laughs> มีคน มันจะเห็นเปล่าวะ ลองตั้งไปก่อนครับ นี่ เฮ้ยเพื่อนมัน <laughs> เฮ้ยมาสอง <laughs> ไอ้เหี้ยไม่เห็นเฉย เฮ้ยเอามันเงยมันยังงงอยู่ ตอนนี้มันงงอยู่ฮะทุกคน ดูดิ <laughs> ตอนนี้ผมมา 14เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเห็นหรือเปล่าถ้าเห็นนี่ผมซวยเลยนะเนี่ย เฮ้ยมันกินเห็ดด้วย เฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้มันทำไมเหมือนจะโดด ใช่ไหมมันเห็นหรือเปล่าวะ แต่มันเหมือนจะโดดขึ้นมาหาผมเลย เดี๋ยวลองตั้งไปอีกอันหนึ่งครับ <laughs> เพื่อนมันมาได้โอ้โห3ตัวแล้ว <laughs> ใจเย็นนะ ไม่เห็นหรือเปล่าวะเนี่ย เอ้า <laughs> วิมันขึ้นไปบนหลังคาโรงงานอะทุกคนดูดิ แสดงว่ามันยังไม่เห็นผมอยู่ โอเค ลองที เพื่อนมันไปไหนแล้ววะ เอ้าหายหมดแล้วคือนานๆที่จะมีคนเดินผ่านมาทางนี้นะฮะไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปอยู่ไหน เฮ้ยมีตัวมา เอาแกล้งมาเลยแล้วกัน <laughs> เจ็บวะเนี่ย อ้ายเสียวโดนอ่ะ เฮ้ยมันยังงงอยู่มันยังงง โอเคตอนนี้มันไม่สังเกตเห็นผมเลยครับ ถ้าเดินเข้ามาเราก็จะใช้ไอ้วอล เดินเข้ามาไหม เฮ้ยยังมันยังโดดอยู่ <laughs> มันยังโดดอยู่ดูดิ <laughs> มันคิดว่ามีคนอยู่หลังไอ้วอลอ่ะ เห็นปะ มันอ้อม โอเคตอนนี้มันยังไม่เห็นผมนะ อ่ะตั้งไปอีกอันหนึ่งได้ปะเนี่ย ตั้งไปอีก <laughs> เอ้ยงง มันงงอ่ะ ไอ้ปาระเบิดมาด้วยโอ้โห เฮ้ย มันมา อุ้ยอย่างใกล้เลย โอเคโหทางไหนดีวะเนี่ย <laughs> โอ้ยอ้อมกันใหญ่เลย ดูดิ เอาวิ่งไปแล้ว โอ้โห มาอีกไปวะเนี่ย เฮ้ยมันมาทางนี้มันมาทางนี้ ยังไง เอ้า <laughs> มันไม่มาทางนี้แล้วอะเอ้ยมันกลัว มาเกลียนคนมาเก็บ airdrop กันบ้างทุกคน แจ้ โอ้ยกดไม่ติดไอ้บ้าเอ้ยโอ้โห เกือบแล้วเมื่อกี้มันจะเห็นเปล่าวะ <laughs> แวบแรก เห็นแวบแวบใช่ไหม เฮ้ยมันไม่เห็นว่ะแต่ก็ดูตกใจเหมือนกันนะ ปล่อยหุ่นไปครับ จะตกใจเปล่าวะ โอ้ยไม่หันดู อะไรอ่ะต้องไม่หันดู โอ้ไปแล้ว คือพี่ตัวมาอีกวะ วางไปจังหวะนี้ <laughs> เห็นเปล่าวะ มีการกลับมาด้วยแหวแปลงร่างเป็นพุ่มไม้ซะด้วยฮะทุกคน วิมือลั่น ชิบหายแล้ว จะเห็นหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหมีการตั้งไอวอลด้วย ตอนนี้มันงงนะทุกคนดูดิ มันงงว่าไอวอลเขียวมาจากไหนวะเนี่ย <laughs> เอางงไง อุ้ยปล่อยหุ่นพลาด อุ้ยอะไรวะเนี่ยซวย ไปเลยฮะ <laughs> มันคงคิดว่าผีหลอกมันหรือเปล่าไม่รู้นะเฮ้ยมันขึ้นรถไว้ทุกคน <laughs> โอ้ ฉันไม่อยู่แล้วฉันกลัวผีหลอก ไม่ไปไม่อยู่แล้วจะกลัว อ่ะมีตัวมาอีกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะวางไอ้วอลต่อหน้ามันเลยนะครับไปดูกันว่ามันจะตกใจหรือเปล่า ไอ้มันตกใจวะเนี่ย ไม่มีคนเลย อ่ะเราปล่อยหุ่นไปเลยครับ <laughs> ไปดูว่ามันจะตกใจหรือเปล่านะ <laughs> โอ้ยใช้ปืนยิงด้วย ดูท่าจะตกใจเลยครับทุกคน ดูดิอุ้ยเพื่อนมัน ระวังระวังโอ้มีตัวโดดร่มลงมาด้วย ที่เดียวกันเปล่าวะ ไม่ใช่ คนละตี้ฮะ มันยิงกันด้วย เรียบร้อยครับ แต่ตอนนี้ไอ้วอลผมไม่ผลิตเพิ่มอ่ะผลิตช้ามาก โหตอนนี้ตี้มันมา3 คนเลยนะครับผมพยายามที่จะโดดให้มันได้ยินเสียงนะ ซึ่งตอนนี้มันไม่สังเกตเห็นผมอยู่นะครับ <laughs> ดูมันเก็บของดิ เอ้ย เห็นฉันไหม ฮัลโหล โอ้โหขี่รถไปเลยฮะ โดนเปิดเผยตำแหน่งซะด้วยเฮ้ยมันเห็นเราหรือเปล่าวะเดี๋ยว เฮ้ยผมกลัวไปเห็นวะ ขอแอบเสาแป๊บ <laughs> เอาตอนนี้มันคิดอยู่ว่ามันจะเอาผมหรือเปล่า เฮ้ยไอ้บอลมาพอดีโอ้โหไปทางนั้นเฉยอะ <laughs> อะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยมาอีกแล้วทุกคน <laughs> ถือปืนมาด้วยเดี๋ยวเราจะตั้งไอ้วอลนะครับต่อหน้ามันเลยมาดูกันว่ามันจะมีปฏิกิริยายังไง <laughs> ไอ้งงว่ะปล่อยหุ่นไปอีก อ่ะปล่อยหุ่นไปครับ มันจะเห็นหรือเปล่าวะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเพื่อนมันมาด้วย โอ้โห มันงงอยู่
Yeah, boy.
ลำแสงพิฆาตดวงตา
เฮ้ยโอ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 ้ยไม่ โอ้ยโดนจับได้แล้วทุกคน จิบหายแล้ว โอ้ย โอ้ยมันจะยิงผมว่ามันพยายามจะยิงผมให้ได้ โอ้ยไม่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  สวยแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย <laughs> มันตาไกบอด้วย อุ้ย ผมจะเรียบร้อยมันปะเนี่ย ไปไหนแล้ววะเอ้า <laughs> เวเด้ยมึงยิงกู เฮ้ยมีตัวมา ทางแวงต่อหน้าเลย <laughs> หาใหญ่หาใหญ่ ใครตั้งไอ้บอวะเนี่ย ปล่อยหุ่นไปอีกครับ ดูว่ามันจะตกใจหรือเปล่านะ <laughs> เอางงเลยจังหวะนี้ หาใหญ่เลย มันแอบด้วยมันแอบด้วย มันแอบด้วย ไปไหนแล้ววะ ไม่ไหวจัง นี่ เวท คือคลิปนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าผมไม่ได้สร้างห้องนะครับ ผมมา 1-4 ธรรมดานะ นี่ตั้งไอ้บอไป <laughs> เอ้ยงงเลย ปล่อยหุ่นลงไปครับ นี่คือมันไม่สังเกตเลยเหรอว่าหุ่นมันโดดลงมาจากข้างบนน่ะมันไม่คิดจะมองขึ้นมาข้างบนเลยเหรอ เชี่ยไม่เห็นว่ะ <laughs> มีการแอบเสาด้วย เอาวิ่งหนี ผีหลอก <laughs> ไปแล้วฮะ รอดครับมาแล้ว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  <laughs> ไปต่อหน้ามาเลยนะ <laughs> งง วิ่งหาเลยฮะตอนนี้ มันวิ่งหาอยู่ใครเป็นคนตั้งไอ้บอลวะ วิปล่อยหุ่นไปไม่มองอีก <laughs> มึงมองบ้าง มึงมองหุ่นกูบ้างโอ้แล้วไปตั้งไอ้บอลใครวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันเห็นหุ่นว่ะ ไอ้ มันเห็น เมื่อกี้มันเห็นหุ่นหายเลยครับ เนี่ยเห็นไปปะ <laughs> วิ่งหาใหญ่เลยอ่ะ เฮ้ยแต่หาไม่เจอ เฮ้ย <laughs> มันยิงใครวะเนี่ย เอางงแงะ <laughs> งง วิ่งหาใหญ่ อ๋อมันมีตัวอยู่ข้างในโรงงานด้วยนะครับ เป็นไง โอ้โห แล้วมันก็ไปแล้วด้วยทำไมไม่ค่อยมีคนมาแบบเป็นตี้เลยวะ เฮ้ยมีตัวมาอีกแล้ว ตั้งแม่งต่อหน้าเลย <laughs> เห็นป่าวะ เฮ้ยมึงโดดไม่ถูกด้วยโอ้โห โอ้โห มีไปเอายาเหรอ ดูฮะ โอ้โหแม่งมีการหัวเราะด้วย มันเห็นหรือยังวะ เอากางโคโน่อีกต่างหาก <laughs> ใช้กองไฟด้วยฮะมันเห็นไหมวะเหมือนมันหลบอะไรสักอย่างอะทุกคน สรุปเห็นผมปะเนี่ย มันไม่เห็นใช่ปะ โอเคปล่อยหุ่นไป ไอ้เอ้ยหุ่นแม่งมึงก็ไม่ลงโอ้ยตายละเฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ โดดไป เห็นปะวะ มันยังงงว่าไอ้บอลสีเขียวที่มันเป็นไอ้บอลของใครกัน มันเห็นไหมวะเนี่ย ผมเสียวมันยิงอยู่นะเนี่ย วิ่งหาใหญ่เลยฮะ ไม่รู้ว่ามันมาเป็นตี้หรือเปล่านะอ่ะนี่ไงตี้มันนะใช่ปะ อีกตัว <laughs> โอ้โดด
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ ใครวะเนี่ยโอ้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 โหโอ้โห มันรู้ได้ไงอะเดี๋ยวไอ้นี่มันมาจากไหน เฮ้ย <laughs> โอ้โหเกือบตาย เมื่อกี้มันเหมือนจะโดดมาหาผมเลยนะ เฮ้ยมันเห็นเงาอะไรแวบๆว่าเมื่อกี้แล้วมันก็โดดเกือบถึงผมแล้วด้วยโชคดีที่มันตกลงไปก่อน แล้วมันก็ยิงผมมาขึ้นมาด้วยนะเมื่อกี้ เอ้ย เดี๋ยวมันรู้ได้ไงอะ ไอ้นี่มันรู้ได้ไง เฮ้ย <laughs> ผมสวยแล้วทุกคนเอ้ย โอ้ ไอ้นี่มันรู้ได้ไงวะคือตอนนี้ผมต้องเอาตัวรอดจากไอ้ตี้นี้ให้ได้ดิแกเพราะว่ามันกำลังหามุมเล็งยิงผมอยู่นะดูดิโอ้โหมันอ้อมซ้ายอ้อมขวาทุกคนคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันบอกตี้ของมันหรือยังว่าผมอยู่จุดๆนี้ซึ่งเอาเป็นว่าเราจะพยายามหลบมุมให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับเฮ้ยมันอยู่ตรงแท้งอะทุกคนเห็นปะ เดี๋ยวผมจะใช้หุ่นนะครับหลอกล่อมันไปทางนู้นแล้วกันไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะสนใจหุ่นที่ผมปล่อยไปหรือเปล่านะ รอดูครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันยิงรถ เฮ้ยมันตามหุ่นมันตามหุ่น ยังไง <laughs> ผีหลอกไม่มี มันเห็นหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวเว้ยเว้ยเว้ยมันยิงมาทางนี้ด้วย สวยแล้ว สวย <laughs> อย่า พยายามหลบมุมให้ได้นะทุกคนมันพยายามหามุมเล็งยิงผมอยู่เนี่ย ดูดิ โอ้โหเสียวมาก ดูนะไอ้เสื้อดำอะเห็นปะ ผมพยายามแบบหลบให้ได้ มันยังไม่ยิงอะโอ้โหไอ้ตัวนี้อ้อมมาทางนี้ด้วย ว้าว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  เฮ้ยมันไปแล้วไปแล้ว โอเค มึง เดี๋ยวเจอไอ้วอเขียว <laughs> กล้ามันเนี่ย เฮ้ย มันไปแล้วฮะทุกคน <laughs> ไม่กลับมาด้วย เฮ้ยมีหนึ่งตัวทุกคน เห็นป่ะเมื่อกี้โดนเปิดเผยตำแหน่ง เฮ้ยนั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> ตั้งไปหนึ่งอันครับ ยังไง <laughs> มันจะเอาจริงมั้ยเนี่ย เฮ้ยยิงด้วยยิงด้วย ไม่เห็นแสดงว่าไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นด้วย อ่ะลูกที่สอง <laughs> มันยังงงอ่ะมันคิดว่าเราอยู่หลังไอ้พอเว้ย เฮ้ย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 เอ้า <laughs> มันเห็นได้ไงวะเนี่ยโอ้โห